ฮัลโหล guys สวัสดีทุกท่านด้วยครับนี่อยู่กับลุงกบเช่นเคยกับเกม Digimon Story Cyber Sleuth ใน part ของ Hacker Memory นะฮะ ใน part ที่ 65 ใช่ใช่นะ65 แล้ว ที่เราก็ไม่เสียเวลานะไปเลยดีกว่าไป เกมการ Bird Control ควบคุมนก นก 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 ไปรับภารกิจเราไปกันเลยดีกว่า ลูกค้าคนนี้ก็เป็นผู้หญิงที่ทำงานใน Metropolitan Office นะ คงต้องติดต่อเธอและถามถึงรายละเอียดของคดีแล้วแหละ หรืองาน อ๋อเขา กำลังรอที่ได้ยินจากเธออยู่เลย เพื่อทำการไม่ชัวร์นายคือคนที่รับ งานของฉันใช่ไหม ครับผมใช่แล้วผมเอง อ๋อขอบคุณมากนะ มันมี เรื่องที่มากกว่าบางเรื่องจะ จัดการได้นะ รับมือได้อะ เมื่อ monster พวกนั้นปรากฏตัวมาบนดาดฟ้าน่ะพวกนก พวกกาก็ออกมาเพ่นพ่าน แล้วก็ รอบนี้ก็เต็มไปด้วย ทุ่นของพวกมันน่ะ ระเบิด นั่นแหละปัญหาใหญ่เลยแหละ ก็ผลจากการที่ ใส่ที่อยู่ที่นี่ด้วย ก็แย่ลงมาอีกที่ การให้เอา monster ออกไปพวกนกก็จะไปที่อื่นทันที แล้วเขาก็ยังอาศัยอยู่ที่ ดาดฟ้าแล้วก็ หาแน่เลย ชั้นที่40นะก็ยัง อยู่ มาถึงชั้นที่40แล้วก็ใช้รีโตนะในการถึงดาดฟ้าน่ะ ที่เขาเราขอโชคดีนะ โอ้โหภารกิจเดิม โอเคฉันคงต้องไปดาดฟ้าที่ Bulletin Office อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อไล่ขับไล่พวก เอ้ยนายเป็นใครน่ะทำไมมึงอยู่มาทำไมมึงมาอยู่บ้านพวกเราฮะ ไม่ใช่บ้านของพวกเองเฮ้ย เดี๋ยวหมายความ ว่าไงนะว่าที่ไม่ใช่บ้านของดิจิม่อนนะก็ใช่นะสิพวกเราอาศัยอยู่นี่ นี่นายโกหก มนุษย์จะถูกลงโทษ เอ้าไม่ฟังกันเลยเฮียไม่ใช่ที่มึง
さあ、行こう。
ก็จัดไปดิ ปัญหาก็เข้ามา ครูโอดิส เอาไป เรียบร้อย600ตายไปหนึ่งเหลืออีก2เดี๋ยวกับ radiation โอ้เบาเบาเนาะ เอาเซเลเชียเบรด ชัว ฟ้าสายฟ้า เกือบตายเดี๋ยวตัวเดียว ก็เจ็บอยู่นะ ธรรมดาพอ ปั้มเขาให้ easy โอเคได้95แล้ว อ่ะ เราไม่ได้ทำอะไรผิดนะทำไมถึงมายุ่งกับพวกเราอย่างนี้ฮะ เขาแบบเป็นปีศาจร้ายเขาจะฆ่าเราเอาไปที่นี่กันเถอะ เอาถ้างั้น เป็นไงบ้างคะ อ๋อ โอเค อ๋อไล่บางส่วนได้เหรอขอบคุณมากนะแล้วมันมีอีกเท่าไหร่ล่ะ อ๋ออย่างนั้นเหรอ มีพวกมันอีกมากมายเหรอเนี่ย ยังไม่มีตัวเดียว เยอะเลย3ต่อรีบไปอีกตัวหนึ่ง ของด้วย Ranger Disc โอ้ได้แผ่นเลยแปลกมาด้วย ถ้าพูดถึงแผ่นแล้วเรายังไม่ได้ใส่ให้พวกมันเลยนี่หว่า ดีเฮียโคตรจอก ก็ใส่ได้ Disc ใส่ Master Disc ลงไปก็ Capacity การ drop item ใส่ไปแล้วกัน Master Disc การใส่ไปแล้ว โอ้นี่ยังไม่มีเลยงั้นก็ใส่ ดิสอันนี้ไปแล้วกัน Fighter Disc ก็ เหลือน่ะ ที่13เราเดินติดอยู่ชั้นนี้ได้ด้วยเหรอ ได้ดู
ハック開始だ。
โอ้ยหนีดีกว่ามั้ง
僕たちじゃかなわない。
เอ acceleration แล้วก็ ไอศกรีม เอาให้ไปชั้นที่ ไหน คนไหนวะเนี่ยอู้ โหของเพียบเลยเนาะ ชั้นหนึ่งของล็อบบี้ ต้องใช้ลิฟต์ตัวนึงเปล่าวะ แล้วก็ใช้ลิฟต์อีกตัวหนึ่งข้างบน โอเค ก็เดินไปดูดาดฟ้า นั่นไง3ตัว มนุษย์ออกไปจากที่นี่ซะออกไปจาก ที่ของพวกเราซะ เราจะไม่ฟังมนุษย์ทางไหนทั้งนั้นแหละ อ้าวอยากสู้ก็งั้นเข้ามา นายคิดว่านายเป็นใครกันฮะ นายยังไม่หุบปากแล้วก็เราจะหุบปากนั่นเองเดี๋ยวเราจะ เงียบให้เอง
さあ行こう。
จัดไป ยูโอเวอร์ดิสเอ้ยคูโอเวอร์ดิส ออกแห่งสันติภาพไปเลย เจอเทลลี่เซนเชียลเบรด เก็บ ธรรมดาพอ ตาย แรงอยู่นะเจ๊ เอ้ยไอ้มนุษย์ นี่เขาแข็งแกร่ง มากกว่าที่เห็นอีกนะเนี่ย ฉันเกลียดจังเลยที่จะพูดอย่างนี้แต่ว่าพวกเอาหนีนี่กันเถอะไปแล้ว อ๋อสวัสดีค่ะนะแล้วเป็นไงบ้างล่ะ ที่เราเคลียร์บางส่วนแล้ว อ๋อได้อีก3ตัวเหรอเยี่ยมเลย แล้วรอกันยังไงอยู่นะ การมาตัวหนึ่งด้วยโอเคขอบคุณมาก ไปเลยตัวท้ายแล้วมั้ง เราไปสุดนู่นเราของก็เอาไปแล้ว โอเค ทำไมทางเดินยาวต้องทำทางเดินยาวดูไม่เข้าใจวะ เย้ อะ อีก3ตัว โอมอน แต่ละตัว โจรเขาบุกเข้ามาในเซนจูรี่ของพวกเราสินะ ไปจากที่นี่ซะ พวกเราไม่ฟังรุ่นไหนทั้งนั้นแหละนี่คืออาณาจักรของเรา เราไม่สามารถ ไม่อนุญาตให้มนุษย์เข้ามา เราจะไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ เอาดิ อาศัยมนุษย์ มนุษย์เปรต
開始だ。
เจอกูไปดิ กูแรงนะเนี่ย200เลย แม่ง ไม่เข้า ก็ ซาโนโอมอนรับหน้าที่แทนด้วยเพื่อนยาก Shining Laser เป่าไม่โดนเลย รับไปที่ Celestial Blade ปาด เนยอือ เฮียโดน3ตัวยัดเค ยูโอเวอริส ไป เอาอย่า ปิ้ว ตึม อันนั้นฟอล ตัดไป Shining Laser เอานี่ไปเด็ก Celestial Blade หัว ชะ ตายเดี๋ยวตัวเดียว ไม่โดน ต่อไปคีโอดิส คูโอดิส หัว ตั้ม เชี่ยไม่เป็นไรเลย สุดทนดีนี่หว่า ไนเม3สวนคืนด้วยวะ ตอนนี้ไปเฮเว่นทันเดอร์เสียงเพียกจากสวรรค์ ต่อไป ไม่ตายซะด้วย ไป ออกศักดิ์สิทธิ์ผู้พิทักษ์ความมืดทั้งมวล เปียง แตก สวยพี่สวย
なんとかなったね。
โอ้โหไอ้อาเวลกันนาว โอ้ยโง่เอ้ยทำไมถึงเอาสถานที่ของเราไปอย่างนี้ ฮะ การปล่อยทุ่นของนกก็ไม่สร้างปัญหาให้พวกคนที่อยู่ในออฟฟิศนี่เหรอ เหลวไหลทั้งทีน่ะ ที่นี่เป็นเต็มทีแล้วมันเป็นป่าขนาดใหญ่ แล้วก็พวกมนุษย์ก็บุกเข้ามาแล้วตัดทิ้งลง พวกนกก็บอกพวกเราแล้ว นกน่ะขโมยบ้านของนกไป แต่ตอนนี้ ฉันรู้สึก แย่ เราไม่ใช่คนที่คุณออกไป มันต้องเป็นพวกบุกรุกนั่นแหละมนุษย์เท่านั้นแหละที่ออกไปจากที่นี่ของพวกเรา โอเคมันบอกประมาณว่าไม่ใช่เพราะว่านายพูดหรอกนะไปอ่ะ ไปกันดีกว่าเพื่อนเนี่ยไอ้เพื่อนยาก ไปแล้วโอเคได้มีปัญหาเรื่องนี้ ขอบคุณนะที่ไล่พวกดีมอนไปน่ะ นี่สามารถกลับมาปกติแล้วปัญหาก็คงแก้ไปแล้วล่ะ โอ เคฉันคงต้องสงสัยว่าพวกนั้นคงเป็นหนึ่งออกไปจาก พวกเรานะ โอ้ก็ไม่แย่นี่ โอเค ไปภารกิจนี้สำเร็จเสร็จสิ้นโอเคผมก็ตัด part เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว part หน้าจะจัดเต็ม2ภารกิจเลยนะครับสำหรับ part นี้ออกมาที่นี้ก่อนแล้วกันตอนนี้ bye bye สวัสดีครับ See you time กัน bye bye นะจ๊ะเจอกันใหม่จ้า bye bye จ้า แล้วเจอกันใหม่